เออเอาทุกคน เรามาต่อจากคราวที่แล้วเลยเนาะ ต่อแบบ ไปพักบ้างเออเพราะว่าคราวก่อนนี่ก็เจออะไรมาเยอะมากเลยนะต้นเนาะ ทั้งหมาทั้งซอมบี้ทั้งตัวอะไรก็ไม่เรามาอยู่คนจีนเหมือนเดิมนะคนคนจีน ไปดึงจากประเทศไชน่ามา
ไม่ใช่คนญี่ปุ่น
<laughs> คนญี่ปุ่นก็ได้ ไปดึงตัวจากเจแปนมา ไปวันนี้เราก็จะมาสำรวจเมืองใหม่ถ้าเมืองนี้สำรวจแล้วมันดูไม่ฟินตาเราก็จะไปที่อื่น เนาะ ที่มันที่แบบว่าไปไปที่ใต้เนาะลงไปเรื่อยๆเผื่อเจอเมืองที่ใหญ่กว่านี้เนาะ
เออ
ไป ลงปกติไม่ได้หรอกลงนี้แหละ ไม่เจ็บหรอก โอเคเราจะเริ่มจากตรงไหนเองว่าเริ่มจากบ้านไหนดี
เอออืม บ้านไหนก็ได้ไกล
ใกล้ๆเลยไกลๆดีเอาไป
ๆไกลๆ ไกลๆแล้วไปไกลเลย
ใกล้ๆก่อนเนาะ
เออ
อ่านี่ไงโอเคมันเปิดแล้วก็เข้าเลย จัดเลย
เดี๋ยวเราต้องเคาะประตูก่อนเนาะ
พอเลย <laughs>
ดูว่ามีคนอยู่บ้านเปล่า
มันจะไม่มีนะ โอ้ ไอ้นี่บ้านบ้านเราเคยเราเคยมายังวะ
อย่างนะ
ค้นเลย โอเคเจอหนังสือ
โอ้
นี่
มีเจ้าของบ้านอยู่ด้วย
เดี๋ยวสู้กัน อืม โอเคใต้ดินดูไม่ค่อยมีอะไรเลยเนาะ
เออไม่มีอะไรเลย
เสียงอะไร <laughs> อ่า
เดี๋ยวข้างนอก
ไหวไหมเนี่ยไหว
ไหนนี่มีแน่นอน
โอ้โห โอ้โห โอ้
วะ
เอ้ยตัวเกมมิ่ง
อ๋อน้ำที่นี่
ดูไม่ค่อยมีอะไรเลยอ่ะ มีแต่กับดัก
เออไม่มีอะไรเลย
ข้างบนว่ามีอะไรไหม
อันนี้ตายยังเนี่ย ยังไม่ว่า
โอ้โห พี่ใหญ่ ยังขึ้นมาข้างบนก็ได้นะ
เคลียร์ข้างล่างอยู่ ขึ้นมันอยู่ไหนเนี่ย เออ
ได้แผนที่อีกแล้ว โอ้ ปืนพก เอาคนละอันเลย เอานี่เอง ช่วย หนังสือรถโอเคหนังสือรถก็ยังโอเค
โอเคอะ
คราฟแล้วก็ drop ให้เองแล้วก็เองก็ขับได้เลยง่ายดี เออบ้านนี้ถือว่าดีอยู่นะให้บ้านจะหลังเล็กก็เหอะ เว้ย
ไม่เห็นมีอะไรเลย
โคตรหลอกลวงอ่ะ เออไม่มีอะไรจริงเว้ย เฮ้ยข้างบน ต้องมีใช่ไหม
เฮ้ย เฮ้ยมีนก มีนก ข้างนั้นมีกล่อง นั่นไงมาแล้ว
อุ้ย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 ลุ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  เรียบร้อยเลยขาหักเลย
ไม่มีอะไรไม่เห็นมีอะไรดีเลย
ขาหักอะ เจ็บจังเลย
ต้องตามค่ะ
เออเองมีป่ะ เฟือก
ไม่ ไม่มี
ที่ที่บ้านมีที่ไอตรงบ้านใหม่มีป่ะหรือไม่มี
ไม่มี
แย่จัง จังแม่งสำรวจต่ออีกอีกประมาณใช้เวลาหนึ่งหนึ่งชั่วโมงขาก็กลับเป็นสภาพเหมือนเดิม <laughs> ที่ไหนจะมีบ้างวะเออ โรงพยาบาลแถวนี้มีมันมีโรงพยาบาลรถหรือรถรถพยาบาลไหมวะเนี่ย เดี๋ยวหาในบ้านก่อนเผื่อมี ตู้ยงตู้ยา โอ้ โหร เจ้าบ้านอยู่ปะเนี่ย
ไม่เห็นเลยเงียบมาก
ก็ก็เงียบไปนะ
อาจจะอยู่ข้างบน
ใช่เขาอาจจะนอนอยู่ก็ได้
เอ๊ะ ทำไมรู้สึกคุ้น
ทำไมอะ มันเคยมาเหรอ
ๆคุ้นๆเหมือนเคยมาแล้ว หรือเปล่า เออ
หลับเลย เฮ้ยหลัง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  หลับไปอีกหนึ่ง รถตำรวจเหรอ เอ้ยเราเคยค้นไปยังวะ เคยเอ้ยแต่ยังเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ยังไม่เคย โอเคเราเราเราลงมาด้านล่างแล้ว รถตำรวจขอค้นรถตำรวจก่อน แต่วิ่งไม่ไหว ต้องหาเฟือกใส่
บ้านหลังนี้มันแน่นหนามาก
บ้านหรูระวังนะบอกเลยบ้านยิ่งใหญ่ยิ่งอันตรายกะโหลกเยอะไหมนะไอ้บ้านเนี้ย
สามมั้ง
โอ้โห ไหวไหวเหรอ โอเคอันนี้สำรวจไปแล้วโอ้ยหมอกลง แฟลชอะไรวะเนี่ย แฟลชรูปแฟลชลับ รูปรับ ทิ้งของก่อน กินด้วย หิวห้า
นี่ต่อยซอมบี้
โอเคเดี๋ยวสำรวจรอบๆแป๊บนึง เผื่อเจอของดี ที่ยิ่งกว่าดี โอ้ตัวนี้มีซื้อของได้ด้วยนี่หว่า
ต่อย ต่อย
เอาอะไรดีเติ้ล
ต่อย มีอะไรบ้างอ่ะ
มีน้ำอ่ะ ราคาไม่กี่บาทเองร้อยสองร้อยแต่ให้น้ำเยอะให้ให้ค่าฐานะด้วย
อุ้ย บวกไอ้ต่อยด้วย
โอ้โหสามหมื่น บอกเลยมีรอบบ้านซอมบี้ตีไม่เข้าตีเข้าไม่ไม่ไหวหรอก ช่างซ่อมอื
ต่อย
ม
ต่อย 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 ต่อยดี
โปเตโต้น เฮ้ย ตายเลยเหรอ
ๆเออตาย
โหดเกิน
ต่อย
โอ้โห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 
ต่อย ต่อยต่อยต่อย
<laughs>
<laughs>
ต่อยหัวแตกเลยอ่ะ สงสัยเดินไปไหนต้องต้องระวังเท้าดีๆเติ้ลเดี๋ยวมันร่วงตลอด
นี่ โอ้
โอ้โห
ว้าวชุดสวยอะ
อะไรวะ <laughs> โอ้ว้าวยิงไม่เข้ายิงไม่โดนเลย
ต่อย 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 <chuckles>
เอาไอ้ต่อยอ้วนตายเลยตัวใหญ่ตายเลยเหรอ
เออ
เกิน
เนี่ยเจ้าของบ้าน
แมวน้อย ไม่มีของ เอ้า <laughs> ไม่เจอเองเจอหนังสือบ้างไหมหรือไม่เจอเลย
ไม่ไม่เจอเลย
โอ้อาหารกระป๋องว่ะ เก็บละ อัพรูทไอ้นี่มานี่รู้สึกว่า อ้าว สำรวจตรงนี้บ้างสิ เจอสี
เอ๊ะ ฮัลโหลเจอตู้เซฟ
ใครเองไข่ใช่ไหม
เออ
ได้ไหม
กำลังไขอยู่ หมดแล้ว
มา มาได้เหรอโอเคเดี๋ยวขายให้มีสามสิบอัน ทั้งคราฟทั้งได้มาด้วย คบกันหน่อยเหมือนซอมบี้มันจะอยู่แถวๆนี้เพียบ โอเค โอ้เงิน แล้วก็ อะไรก็ไม่รู้ก้อนๆ หมอนเหรอ หมอนคนไทยปะวะ
ไม่มีสีอะ ชมพูกับม่วง นี่นี่
ไม่ใช่ไม่ค่อยใช้หรอกตกแต่งบ้านหรือ เฮ้ยมีเอาชามาต้นนี้นี่มีอะไรนี่มีชา มีชาแล้วก็อาหารสองอันโอเคกินชาแล้วหนึ่งอัน
ได้ยินเสียง
อืม ไม่โดนเลย
ตาย
อ้าว เอ็งจะตายเหรอ
ได้อยู่ เออ
อี โอ้โหจะบอกใช้อันใหญ่อะ
อืมเก็บได้
โอเคใช้ไปเลยก็ได้ อืม เอาสมุดบ้านให้หมดก่อนแล้วกัน
มัดพังแล้วอะ
ฮะ
มัดพังแล้ว โอ้โห แย่ละ
โอ้โห ไปช่วยเอง เดี๋ยวเป็นหน่วย sniper เออ ไม่ไหวแล้วว่ะเติ้ล เห็นเองจะลำบาก มาแล้วมาแล้วมาแล้วหน่วยนี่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 มาแล้วโอเคเสร็จ เฮีย โอ้ย
อืม ไม่ตายเหรอ
เป่าปืนโอ้ปืน ปืนอะไรไม่รู้ อ้าวขายเลย
ฮะ
ขายไปหนึ่ง ใกล้ได้ละนิดเดียว เฮ้ยเอ็งกินใจจะขนาดนี้ไตพังไตระเบิดแล้วบ้างเนี่ย ได้ละ
กินแค่อันเดียวแค่
อุ้ย อ่านอ่าน เอ็งเก็บอะไรทีเนี้ยมีแบนนมแบนเดด
มีปืนอื่นที่มากกว่าปืนพกไหม
ไม่รู้อ่ะมันอัตรา drop มันก็ไม่ใช่น้อยไม่ใช่แบบว่า ง่ายๆด้วย จะให้ไปทางไหนเนี่ยตรงนี้เหรอเฮ้ย บ้านแค่นี้ทำไมมันรู้สึกว่าดูดีวะเนี่ย
อืม
ตัวเนี้ย
อะไร
เอาไป
โอ้กาแฟ
โอ้ ติดเชื้อ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นเหมือนในนี่วะ มันจะไม่มีอะไรเว้ย อืม มีปุ่มด้วยอ่ะ เขาก่อนเปิดเปิดแล้วมันเกิดอะไรขึ้นมาเตือน
ทางนี้มันจะมีอะไรอ่ะ
เฮ้ยหิวอีกแล้วเหรอเพิ่งกินเบง มันไม่หิวง่ายวะ มาตอนไอ้ปุ่มแดงนี่ดีกว่า มันเป็นบังเกอร์อ่ะ โอ้ โอ้ เดี๋ยวเรามีรถขับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ค่อยมาเอาของที่นี่ โอเคเดี๋ยว เดี๋ยว ไปหนึ่งเดี๋ยวตายก่อน เออ
อืม ตัวอ่อนไปเลย
<laughs> การตายแม่งแม่งเหมือนเกมจีมอสมากเลย เออตายเออ โอเคเกิดใกล้ๆโอเคเกิดใกล้ๆเป๋า ไปเดี๋ยวเราไปทางซ้ายของแมปดีกว่า
ขอทำ quest อันนี้ก่อนเอา เอ็กซ์ พี
เออไว้ดูก่อน ไม่มีรายได้เลยว่ะตอนนี้มันจะ quest ยากๆที่เหลือ
เฮ้ย อ๋อ
อ๋อ
คนเนี่ย
ยัง quest อยู่นี่ว่ะ
นึกว่าซอมบี้
ซอมบี้วิ่งเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
วิ่ง เออก็ถึงตกใจเฮ้ย
<laughs> โอเค เดี๋ยวเก็บของก่อน ปาบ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  เอ็งเอาอาหารไปยัง
อย่าง
ดูก่อนว่าอาหารมีเปล่าถ้าไม่มีก็แล้วก็ไปซื้อเอาก็ได้เอายาไปด้วย เอายาเอาอาหารไป เอ็งไปไหนฮะ
ฆ่าตัวตายกำลังเดินกลับ
เอ็งเดินทางไหนฮะ
อ่าเฮ้ย
งาน
เออว่ะ
อยู่ข้างหลังนะ
เดินไป quest เฉยเลย
เออนี่ดึงเองเข้าเข้า หรือเปล่าวะเนี่ย ใช่วะ โอเค จะได้เห็น เสียงอะไรวะ เสียงแปลกๆ เหมือนเราต้องไปทางซ้ายเพราะว่าเมืองมันจะอยู่ทางซ้าย เมืองแปลกๆในน้ำมาสี่ตอนนี้มีน้ำมีเจ็ด ทิ้ง เออมีผงกาแฟเยอะดีกว่าเราทำน้ำกาแฟไป สัก
มีเนื้อด้วย เนื้อ ของกาแฟ ไอ้แดงๆนี่ป่ะ
หึ ใช่ใช่ใช่ ไหนแล้วก็มีน้ำเยอะแล้ว จะต้องรอต้มน้ำไปสักพักใหญ่เลยอะ โหนานเกิน อันนี้อะไรอะ บุ๊ก หนังสือหายากมากเลยนะบางเล่มเนี่ย
นะ ไม่ใช่ก็เอาไว้นี่แล้วกัน
ไปทางซ้ายไปเรื่อยๆถ้าไปทางซ้ายแล้วก็จะไปเอา quest ไอ้ขุด ขุดหาแผนขุดแผนที่พอดี
โอเค
ถือว่า แผนเดอร์ เอ้ คราฟไว้นั่นเพิ่มดีกว่า ตามเพิ่มอีกสองอัน
ไอ้ถ้วยทองนี่เก็บไว้ในกล่องเลยนะ
หึ
เอาไปคงไม่ได้ใช้หรอกมั้งถ้วยทอง
อืมใช่ไม่ได้ใช้เพราะว่าเอาไว้คราฟเป็นอย่างอื่นเก็บไว้เก็บไว้เยอะเก็บไว้เยอะก็ได้เพราะว่ามันต้องใช้คราฟ
เก็บของไม่หมดเลย
เรามีเตาอีกเรามีหม้ออีกโอ้โหหม้อโคตรมาหม้อหาง่ายขึ้น เอาหม้อคืนมานี่
โอ้เยอะจัด มีข้าวโพดแล้ว
หึ
ข้าวโพดทำอะไรได้ไหมไม่ได้เรียนเชฟ ไม่ได้เรียน skill เชฟ
ทำอาหาร แต่ก็อาหารก็ รอได้หนังสือที่มันดูคุณภาพก่อน ถ้ามีหม้อเพิ่มก็จะดีกว่านี้ มีหม้อเพิ่มสักอันสองอันจะได้คราฟไว้เยอะๆโหฟาร์มมาแค่นี้ของแล้วก็เยอะอยู่นะนี่ พอถูไถกับวันที่ยี่สิบได้อยู่นะเนี่ย
เอ๊ะ ทำไมเพิ่มไม่ได้อ๋อ มีขนนกไหม
ฮะ
ขนนก
ขนนก เอ่อ เหมือนจะไม่มีนะ
เดี๋ยวค่อยหากันเลย
หาง่ายเลย หาไม่ยาก นกขน หาจากที่บัลลังก์โง่ๆอ่ะ จะมีทั้งไข่ทั้ง ขน ทำธนูเหรอ
อ่า หอก หอก
โถ่เอ้ยน่าจะเอาไอ้นั่นอันนั้นติดติดมาติดมือมาด้วย มีเอ้ยเออมีอยู่นะมีขนนกสิบหกอัน
อืม
นี่นี่ มีขนนกอยู่